มีน้องๆมาถามโจทย์ข้อนี้กับพี่แม็กครับ ก่อนอื่นนะครับข้อนี้เนี่ยถ้าเราดูผิวเผินแล้วเนี่ยดูเหมือนจะยากเพราะว่ามี root หลายตัวเลย ก่อนอื่นนะครับพี่แม็กจะพาน้องๆมาดูที่ตัวแรกก่อน น้องๆเห็น square root ของ เก้าเอ็กซ์ ลบ เก้าไหมครับ ให้น้องๆดึงตัวร่วม เก้า ออกมา ก็ได้เป็น square root ของ เก้า แล้วคูณกับวงเล็บ x ลบ หนึ่ง ซึ่งโดยที่ square root เก้าเนี่ยสามารถถอดรากได้เป็น สาม นะครับ เพราะนั้นดึง สาม มาไว้ด้านหน้า root เลย จะได้เป็น สาม square root x ลบ หนึ่ง จากนั้นให้น้องดูตัวที่เป็น square root ของ สี่เอ็กซ์ ลบ สี่ เราสามารถดึง สี่ ดึงตัวร่วมมาได้ ก็จะได้เป็น square root ของ สี่ คูณกับวงเล็บ x ลบ หนึ่ง โดยที่ square root สี่ ก็สามารถถอดรากออกมาได้เป็น สอง ก็ได้เป็น สอง คูณ square root x ลบ หนึ่ง จากนั้นดูสีอยู่ทางด้านซ้ายกันเลยนะครับ เราจะเห็นว่ามันมีก้อนของ square root x ลบ หนึ่ง เหมือนกัน น้องๆ สามารถนำตัวเลขด้านหน้า square root x ลบ หนึ่ง มาบวกกันได้ครับ ก็ได้เป็น สาม แล้วบวกกับ หนึ่ง ถูกไหมฮะ ได้เป็น สี่ square root x ลบ หนึ่ง และจากนั้นครับเราแก้สมการย้ายข้าง โดยการนำสองคูณ square root x ลบ หนึ่ง ย้ายข้างมาลบกับ สี่ square root x ลบ หนึ่ง ก็จะได้เป็น สอง square root x ลบ หนึ่ง มีค่าเท่ากับ สิบ ครับ จากนั้น สอง คูณ square root อยู่ใช่ไหมฮะ ย้าย สอง แก้สมการย้ายไปหาร สิบ สิบ หาร สอง จะมีค่าเท่ากับ ห้า ครับ ทีนี้สมการของรากที่สองเนี่ย เราจะทำการยกกำลังสองทั้งสองข้าง พอน้องกำลังสองทั้งสองข้างปุ๊บ square root ชั้นนอกจะหลุดทันที จากนั้นด้านขวาก็จะเป็น ห้า ยกกำลังสองซึ่งมีค่าเท่ากับ ยี่สิบห้า ครับ x ลบ หนึ่ง มีค่าเท่ากับ ยี่สิบห้า แสดงว่า x เดียวก็จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบหก ครับ